สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Normal สองสอง
มาม่าสองสอง
นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทานร้านลับๆที่ย่านลำลูกกาคลองหกนะคะ
ค่ะ
จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำย้อนยุค เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปทาน จะไปดูว่าย้อนยุคแบบไหนแล้วลับขนาดไหนเราจะหากันถูกไหม จะไปเจอหรือเปล่า เดี๋ยวตามกันไปที่นู่นนะคะ แต่ก่อนไปนี่เลย สายชาเขียว กาแฟพันธุ์ไทยเขาเปิดตัวใหม่มาเป็นมัทฉะชาเขียว วันนี้จะพามาชิมมัทฉะชาเขียวของพันธุ์ไทยกัน
อยากลองมาก
อยากลองไหม
อยากลองมากค่ะ
ไปเราไปลองชิมกัน ไปสั่งกันข้างในค่ะ
นี่ได้แล้วค่ะไปกัน
โอ้น่าทานจัง
โอ้
โอ้โห
ดูสีสิ
ดูสีเข้มมา
น่ากินมาก
ก น่ากินจังเลยนี่ ยกสั่งเป็นอะไร
มัทฉะลาเต
ชาลาเต้ของมันมีเป็นเพียวมัทฉะนะอะอยากอยากอยากชิม
้
อยากชิมนักชิมหนาชิมเร็ว เป็นไงบ้าง สาย สายมัทฉะ ไปไหนก็ต้องสั่งนะคะ มัทฉะชาเขียว เห็นตัวนี้เป็นตัวใหม่ของพันธุ์ไทยก็เลยลองแวะทานก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปทานก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคกันนะคะ สาขานี้จะอยู่สาขาใกล้บ้านจะเป็นสาขารังสิตนครนายกประมาณคลองสี่ค่ะ เป็นไงบ้าง อืม
อร่อยเข้มข้นอ่ะ
อืม อันนี้มันมีสั่งเป็นเพียวมัทฉะ อันนี้สั่งแบบแบบไม่หวานเลยนะคะ โอมัทฉะชื่นใจมากเลย อืม เข้มข้นแล้วก็ชื่นใจมากเลย หอมมัทฉะมาก หอมชาเขียวมากเลย อืม
หอมจริงแบบ
ดีเนาะ นอกจากสองเมนูนี้นะ
ขึ้นจมูก
เขามีอีกหลายเมนูนะ นี่ ใครผ่านมาหรือว่าอยากลองชิมมาชิมกันได้ที่พันธุ์ไทยทุกสาขาค่ะ อืม อร่อย ใครไปไปลองชิมกันนะที่พันธุ์ไทย นี่เดี๋ยวรอกาแฟแป๊บนึงค่ะ อร่อยจริงอุ๊ยดูสีชาเขียวดิ เข้มสุดๆ อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย มาเปเป้โอ้ยมีฮันนี่ด้วย แล้วก็มีสตรอเบอรี่ นี่ สั่งมาใหม่อีกแก้วหนึ่งค่ะ มาลองชิมกาแฟตัวใหม่ของเขา ไทยลิกาโน่อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เป็นกาแฟจากแม่ฮ่องสอนนะคะ มาชิมกัน อ๋อครั้งแรกเปรี้ยวนำ มันเหมือนผลไม้เนาะ กินแล้วมันเหมือนผลไม้นิดนึงอะ เหมือนแบบกาแฟผสมผลไม้อะ แต่ว่าของเขาเป็นกาแฟเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่จากแม่ฮ่องสอน อาราบิก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาใครอยากลองก็ไปลองกันนะ แปลกดี ใครผ่านไปแถวไหนนะ พันธุ์ไทย กาแฟพันธุ์ไทยทั่วประเทศไปชิมกันนะ เมนูใหม่ เพียวมัทฉะ กาแฟ ไปเดี๋ยวไปทานร้านลับๆที่ลำลูกกากัน พาไปทานก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวถ่ายเส้นทางไว้ให้นะคะ ตามกันไปเลย ถึงแล้วนะคะ พาเห็นไหมรับจริงไหมเมื่อกี้ถ่ายให้ดูของเขาจะอยู่ตรงหลังป้ายรถเมล์เลี้ยวพอเห็นป้ายรถเมล์ปุ๊บเลี้ยวเข้ามาเลยแล้วก็เข้ามาจอดรถในซอยนะคะอันนี้เราจอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินไปที่ร้านกันไปดูว่าลับขนาดไหน เดี๋ยวเรามาตาม นี่ริมถนนอืม ตอนนี้เราอยู่ตรงเส้นลำลูกกาน่าจะประมาณคลองหกเนาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณคลองหก อืมกินมัทฉะชาเขียวไปด้วย <laughs> แดดแรงอยู่นะวันเนี้ย
แดดแรงไงกินอันนี้สดชื่น
อืม ร้านนี้แน่เลย น่าใช่น่าจะเป็นร้านนี้ รับจริงไหมรับขนาดไหน เดินตามหาร้าน ก๋วยเตี๋ยวหมู ย้อนยุค นี่ เห็นไหม อ๋อนี่ไง เขาอยู่หลัง เขาอยู่หลังป้ายรถเมล์จริงๆอ่ะอันนี้ป้ายรถเมล์ที่บอกเห็นไหม นี่ป้ายรถเมล์ที่บอกแล้วก็ร้านอยู่ข้างหลังนี่ไง ก๋วยเตี๋ยวหมูย้อนยุค เออดูย้อนจริงๆอ่ะ ไม่เราขับรถผ่านบ่อยนะแต่เราไม่เคยสังเกตเลยว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย เออต้องเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวหลังป้ายรถเมล์ มาเข้าไปดูค่ะ นี่น่าทานมากเลยอ่ะ สั่งก่อนก็ได้ใช่ไหมคะได้ค่ะ ดูเด็ ร้านลับจริงอ่ะอยู่หลังป้ายรถเมล์หนูขับรถผ่านบ่อยแต่ไม่เคยเห็น
ป้ายรถเมล์มันบัง
ป้ายรถเมล์บัง
หายไปยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ขายไปยี่สิบ
อ๋อ ดูเด ดู หอมมากเลยอ่ะใช่ น่ากินมากเลยอ่ะเออเราเราไม่รู้จักร้านนี้ได้ไง อันนี้มีคนแนะนำมานะว่าลองมาทานดูจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวลับๆอยู่หลังป้ายรถเมล์ตรงเส้นลำลูกกาคลองหก เราก็เลยลองตามเขาตามคำแนะนำมานะคะก็เลยมาดู แต่เห็นแล้วเอออยู่หลังพอหลุดพอเดินเข้ามาเออชอบเนาะเดี๋ยวมาลองชิมกันมาสั่งกัน ป้าบอกให้สั่งได้เลยก็มีเด่นๆก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวปลามีเย็นตาโฟมีต้มยำ แล้วก็มีข้าวขาหมูด้วยเมื่อกี้เห็น เฮ้ยข้าวขาหมูน่าทาน
โอ้
อืม มาสั่งกันสั่งเลยเดี๋ยวไม่รู้บอกให้เข้าไปนั่งข้างใน ตาเขาไปนั่งข้างในกัน
โห หลุดออกมาบ้านสวนเลยนะคะเนี่ย
ดูบ้านดูบ้าน
เหมือนบ้านสวนเลยอ่ะ
บ้านสวนเลยเนาะ ตรงนี้ก็น่านั่ง เออลมลื่น หอมกลิ่นขาหมูหอมถึงนี่เลยค่ะ
หอมจริงค่ะ
ใช่ หอมจริง โอ้ยนี่ปรุงด้วย
ได้กลิ่นธรรมชาติเต็มๆ
อืม ใช่ มาแล้ว แล้วตามตามก๋วยเตี๋ยวไปเลย เมื่อกี้เมื่อกี้ใบหยกเสิร์ฟ เสิร์ฟข้าวขาหมูไปแล้ว เราไปเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวคุณป้ายกให้ถึงที่เลย ระหว่างระหว่างรอไปดูที่คุณป้ากับคุณลุงทำมาน่ากินมาก นี่เป็นไง
ค่ะ
ดูดิอุ้ยน่ากินอ่ะ แล้วนี่มาดูสีดูสีต้มยำสิอันนี้ของมามีสั่งเป็นบะหมี่ต้มยำนี่เป็นบะหมี่แบนแล้วก็ของโยกสั่งเป็น
น่ากินวันนี้ไม่ เย็นตาโฟ
เส้นปลาเย็นตาโฟอ่าคนเลยค่ะเย็นตาโฟเขามีแบบต้มยำด้วยนะแต่ว่ามันมีสั่งเป็นแบบธรรมดามาอ่า แล้วก็นี่ ขาหมูหอมมากหอมมากๆเลยเมื่อกี้ให้หยกมาเสิร์ฟเอง ดูดิแล้วก็ดูน้ำราดขาหมูเดี๋ยวอุ้ยก็น่ากินเลยจะกินอะไรก่อนดีเนี่ย <laughs> กินไม่ถูกเลย นี่โหยดูน้ำราดสิ เอาไหมมามีขอชิมข้าวขาหมูก่อนได้ไหมอดใจไม่ไหวอ่ะ
เอาเลย
เป็นคนที่ชอบกินข้าวขาหมูมากขอราดแบบตึมๆเลยนะ ตึมๆเลยอืม
แต่ยิ่งคนยิ่งหอมเนาะ
เนาะแล้วนี่เราดูชอบเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชอบอันเนี้ย ตอนที่แบบว่า ดูสีมันน่ากินนะเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ผักดอง
ผักดอง
ใช่ ผักดองสีน่ากินน่ากิน อืมขอชิม หมูเขาแบบ โอ้ยน่ากิน มากินก๋วยเตี๋ยวแต่กินข้าวขาหมูนี่แบบโอ้โหเตะ เตะจมูก นี่มาชิมกันเลยนะ
นี่โอ้โห
กินก่อนไม่รอแล้ว อืม
ค่ะแห้ง
อืม ขอบคุณค่ะอืมให้น้ำซุปมาด้วยขอบคุณค่ะวันนี้สั่งมาอีกจานหนึ่ง เส้นปลาต้มยำ
นั่นยำไม่เฉย
อืม
ต้มยำต้องเป็นน้ำ
อ๋อ อันนี้เส้นปลายำแห้งอืม
อันนี้ยำค่ะค่ะ
นี่ มันมีสั่งเส้นปลายำแห้งมาอีกหนึ่งถ้วย
โอ้โหน่ากินอ่ะ
น่ากินเนาะ น่ากินมากเลยอ่ะ
ตายแล้วน่ากินทุกอย่างเลย
อืม มามีขอข้าวขาหมูก่อนนะ อืม หอมอะหอมขาหมูมากเลย อืม หมูนุ่มเคี้ยวง่าย ผักดองดีมากเลยนะ หอมอร่อย แล้วก็ราดน้ำน้ำน้ำขาหมูที่ราด อร่อยอยู่นะ คือไม่หวานเกิน แล้วก็ไม่เค็มเกิน รสแบบกลางๆ กลิ่นดี แล้วก็ดูน้ำ น้ำส้มเขา อืมราดน้ำส้มชุ่มๆเลย เราราดชอบราดน้ำส้มเยอะๆแล้วก็เขามีพริกแอมด้วยนะ อืม มาคำโตๆพูนๆ มื้อเที่ยง
โอ้โห
อืม
น่ากินมาก
อืม
อร่อยไหมคะอร่อยมาก
อื้อหื อ อร่อย หมูนุ่ม หมูนุ่มมากเลย แล้วก็ กินคั่วผักดองบอกเลยโคตรเข้ากันเลย ก็อะอร่อยมากเป็นไงบ้าง
อร่อย
เนโฟ
ทั้งสี่รสเลยอ่ะเค็มเปรี้ยวหวานเผ็ด
เหรอ อืม
อร่อยหอมน้ำมาก
อ๋อ อันนี้มันมีสั่งเย็นตาโฟธรรมดานะ ไม่ใช่ต้มยำนะ
ค่ะ
อืม แต่ก็มีรสชาติใช่ปะปรุงไหมต้องปรุงไหม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องปรุงหนูโอเคเลยหนูชอบรสชาติแบบนี้
สำหรับอ๋อสำหรับหยกคือไม่ต้องปรุง
ชอบ
อืม
เส้นก็อร่อยอ่ะหอมเส้นปลามาก
เหรอ
อร่อยนิ่ม
อืม ไหนชิม ขอชิมได้ปะขอชิมน้ำเย็นตาโฟ
ได้ค่ะ
จริงไหม ที่นี่เขาบอกเขาเด่นเส้นปลานะคะ เขาเขียนไว้แล้วเด่นมากเส้นปลาเป็นไง
อืมเส้นปลาอร่อยจริง
หอม
หอม
อืม มีกลิ่นไหมเส้นปลา ปกติกินเส้นปลาจะต้องมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นปลาบางคนก็จะแบบบางที่ก็จะมีกลิ่นคาวนิดนึง อันนี้มีไหม
อันนี้ไม่มีกลิ่นคาวหอมเส้นปลาขึ้นมาเลยอะ
อืม อืม
นิ่มด้วยค่ะ
อืมดีน้ำเย็นตาโฟไม่หวานนะ
ไม่หวาน
ปกติบางที่จะหวาน อันนี้ไม่หวานเราอาจจะปรุงอ่าน้ำส้มให้นิดนึงอาจจะเลยก็เลยมีรสชาติเปรี้ยวขึ้นมานิดแต่ว่า
ใช่
อ่าเบสแบบว่าปกติกลางๆ กินได้สามรส เปรี้ยวเค็มหวานนิดๆได้ แต่ถ้าเกิดใครต้องการกินรสจัดก็คือสั่งเป็น เย็นตาโฟต้มยำก็มีหรือมาปรุงเองก็ได้ แต่หยกปกติจะกินเบสประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้จัดจ้านมาก นี่มามามีขอชิมนี่บ้าง ต้มยำไฮไลท์
โอ้
เป็นไฮไลท์ของทางร้านเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำย้อนยุค แต่ว่าสีเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย อันนี้เหมือนจะย้อนยุคจริงๆ คือแบบว่า สมัยเด็กๆเคยทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ต่างจังหวัดอ่ะ จะประมาณอย่างเงี้ย ถั่วเยอะๆ ถั่วเยอะๆแบบเนี้ยข้นๆอย่างนี้เลย นี่
มองด้วยตาคือน่ากินมาก
ใช่ ชอบแบบว่าเออนี่ย้อนยุคจริงๆเลยอ่ะ เหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยเนาะ
อืมใช่ค่ะ
แต่นั้นใส่ถั่วฝักยาว เดี๋ยวมาชิมรสชาติน้ำต้มยำก่อนสิเป็นไง อือหอม
เป็นไงคะ
อืม แซ่บค่ะ อืม ต้มยำแซ่บจัดจ้านมากๆ บอกเลย รสชาติอะ รสชาติที่ที่ชอบมากๆเลยนะ คือไม่หวานเกินไป แล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวนำ แต่ของอันนี้ที่สั่งมาจะสั่งแบบว่ารสแบบว่าไม่ใส่น้ำตาล จะชอบแบบว่ารสเปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำ แล้วก็เผ็ดนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้
อืม
อื้อหือ หอมน้ำมะนาวมาก กลิ่นแบบว่า หอมน้ำมะนาวขึ้นขึ้นตีขึ้นจมูกเลยแล้วกลิ่นแบบว่า หอมอ่ะ หอมถั่ว หอมน้ำมะนาวผสมกัน แล้วก็รสชาติแบบเข้มข้นจัดจ้าน อร่อย แล้วก็เป็นรสชาติที่ย้อนยุคจริง ๆ เลยอ่ะ โห สมชื่อแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำย้อนยุค
อืม
ย้อนยุคมาก
รีวิวน่ากินมาก
ใช่ ดูตู้เขาก็ดูย้อนยุคแล้ว ดูเรามากินในในนี้ซะก่อนหลุดเข้ามาจากป้ายรถเมล์นะ ข้างหน้าเป็นป้ายรถเมล์อันเนี้ยร้านเขาอยู่หลัง อยู่หลังป้ายรถเมล์ อยู่ริมถนน แต่กินเหมือนไม่อยู่ริมถนนเลย อร่อยมาก ขอชิมเส้นมั่ง แต่ชอบน้ำต้มยำอ่ะ คุณลุงปรุงต้มยำได้แบบโหถึงใจ อร่อย อืม อืม แล้วก็จะมีพวก ลูกชิ้น มีลูกชิ้นให้ มีหมู มีหือกล้วย แล้วก็จะมีนี้
ลูกชิ้นอะอร่อยบอกเลยอร่อย
เนาะ ลูกชิ้นอันนี้ใช่ไหม
หอมมากอะ
อืม ลูกชิ้นหอมมาก
หอมเครื่องปรุงด้วย
เนาะ ชิม แต่ว่ามีชอบรสชาติ รสชาติต้มยำเขาอะ
มันนิ่มอะ
ใช่
นุ่ม
อืม อืม จริง อืม ลูกชิ้นอร่อย ทานง่าย เป็นลูกชิ้นที่แบบ ปลา เนื้อปลาแบบว่าอร่อยอ่ะ อืม แต่ว่ารู้สึกน่าจะเด่นพวกเส้นปลาลูกชิ้นปลา มีรสชาติแล้วก็อร่อยมากเลย อืม
ทำสุดยอดมาก
อืม ใช่ เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปนะ ดูสิว่า จะจะแบบเนี้ยจะแซ่บเกินสำหรับหยกไหม แต่ว่ามีชอบ อืม ลองชิม ชิมสิ
แซ่บน่าดู
ตอนมีชอบใช่ มันแบบว่าข้นๆอ่ะ เนี่ย นะ
โอ้โฮ
ใช่ไหม
แซ่บ แต่หอมมะนาวขึ้นมาเลยอะ
ใช่ปะ
ใช่ หอมถั่วด้วย
อ่าหอมถั่วแล้วเนี่ยดูดิเอาจริงน้ำซุปเขาว่าข้นแบบเนี่ยเห็นปะ
ขออีกคำหนึ่งค่ะ
บางบางบางที่อ่าต้มยำจะแบบว่าน้ำซุปใสๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยมันมีชอบแบบว่าเนี่ย ข้นๆเลยถั่ว เนี่ยโอ้โห
อื้อฮือเข้มข้นนัวมาก
อร่อยใช่ ชอบน้ำซุปมากเลยชอบเขาปรุงต้มยำมากเลย
อ
อืมื
ม
อืม ปรุงน้ำซุปได้อร่อยมาก อร่อยจริงๆใครมานะ ต้องสั่งเลยนะ สมชื่อ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำย้อนยุค ต้มยำเด็ดเด็ดจริง อืมมาชิมอันนี้กันบ้างอีกหนึ่งจานอีกหนึ่งจานไฮไลท์
อืม อันนี้ก็น่ากิน
เส้นปลาต้มยำแห้งนี่นี่ก็แล้วก็ให้กรอบๆเนี่ยแล้วก็เขาคุณลุงให้อันนี้มาชิมด้วยยกกินยังใส่ยังลืมใส่บ้าง
โอ้โฮ
<laughs> บางทีมันกินต้มยำก็ลืมใส่นี่เดี๋ยวเรามาชิมแห้งอันนี้เขาเขาทอดเองนะคะ อืมกรอบดี อืม มาเดี๋ยวมาคลุกกันดูถั่วเด็สาเหตุที่น้ำซุปเขาเข้มข้นเนี่ยเขาคั่วถั่วเองเห็นปะ ถั่วน่ากินเนาะ
น่ากิน
อืมมาคลุกให้คั่วกันเลย
อืม
โอ้โห
โอ้โฮ คนแล้วหอมถั่ว หอมพริกไทยมากอะ
เออใช่หอมมะนาวหอมแบบถั่วถั่วเขาคั่วเองดูดิ
อืม
โอ้ย ใครมาแนะนำเลยนะสั่งต้มยำให้ได้ อันนี้แบบแบบแบบแห้งอันเมื่อกี้แบบน้ำ แล้วก็เส้นปลาเขาอร่อยนะ แนะนำเลยค่ะเส้นเส้นปลาต้มยำได้ทั้งแห้งและได้ทั้งน้ำแล้วก็ได้ทั้งเย็นตาโฟ แนะนำเลย อืมมาชิมกัน ขอชิมเส้นปลาก่อนเลยนี่
อือฮึ
แต่เมื่อกี้ชิมเส้นปลาของใบหยกแล้วอร่อย อืม
อื้อฮือ
อืม
อร่อยน่าดู
อร่อยอ่ะ อืม มัน หอมถั่ว แล้วก็มีความมันนัว มันนัวมากเลยแห้งแห้งอ่ะเพราะว่าถั่วเขาจะคลุกอยู่นี้เลย แล้วก็ผสมกับเกี๊ยวกรอบๆแล้วเส้นปลาแบบ กินง่ายนุ่มหนึบ แล้วก็ไม่เหม็นคาวเลยแล้วก็นุ่ม
อืม
เส้นปลานุ่มมากเลยอ่ะอืม
ใช่ นุ่มมากเส้นปลา อืม
ใช่ใครมาแนะนำเลยนะเส้นปลาแห้งต้มยำ สั่งให้ได้เลย อร่อย เออมันมีชอบมันมีชอบจานนี้ love เลยนี่แล้วก็ในจานเขาก็จะให้เป็นพวกลูกชิ้น ลูกชิ้นปลามีหมูมีหมูเส้น
อืม
มีอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แล้วก็มีถั่วงอกมีผัก ที่สำคัญหัวหอมหอม มันมากเลยกินแบบโหย อร่อยอ่ะจานนี้บอกเลยแล้วก็รสชาติต้มยำนะ แซ่บ คือหอมถั่ว เผ็ด เผ็ดแล้วก็เปรี้ยว คือรสชาติแบบว่า คือเปรี้ยวนำมาเลย เปรี้ยวนำเผ็ดตาม หวานนิดนึง หวานไม่เยอะ เค็มหน่อยๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อร่อย แซ่บชอบ แล้วกินกับเส้นปลานะ นุ่มๆนะ โห ชอบ อร่อยมาก
อืม
แล้วก็เขาให้น้ำซุปมาด้วยนะ
เชื่อว่าชอบกินจริงกินคำใหญ่มาก
ใช่อร่อยอ่ะอืม อื้อหือ อืม อร่อยมาก อืม อืม ดีมากเลยจานเนี้ย ถ้าเส้นปลาจะเป็นน่าจะเป็นจานใหญ่ ถ้าเป็นเส้นแบบว่าปกติน่าจะเป็นจานเล็ก อืม อืม แต่เขาเด่นต้มยำจริงๆนะ
ต้มยำอร่อยจริง
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
The best
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำย้อนยุค อืม แต่ย้อนยุคจริงอ่ะ ถ้าใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวแบบ แบบสไตล์เก่าๆย้อนยุคนะ มาได้เลยนะ หลบอยู่หลังป้ายรถเมล์ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีร้านร้านที่หลบอยู่หลังป้ายรถเมล์แล้วเข้ามาเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่บ้านสวนอย่างเงี้ยดูเดี๋ยว เหมือนอยู่บ้านสวนเลย ไม่ไม่คิดเลยว่าร้านอ่ะจะอยู่ตรงริมถนน
แล้วร่มรื่นด้วยนะคะ
ใช่ร่มรื่น
ต้นไม้เยอะมาก
ร่มรื่นมาก ร่มรื่นแบบว่าเข้ามาคือเนี่ย เรานั่งอยู่เนี่ยป้ายรถเมล์แล้วก็มีริมถนน แต่เรานั่งอยู่ข้างหลัง
มันสดชื่น
ใช่
นั่งอยู่
เคยขับรถผ่านบ่อยนะเส้นเนี้ยแต่ไม่เคยเห็นร้าน ไม่เคยเห็นร้านเลย คุณป้าบอกว่าส่วนมากมีแต่ลูกค้าประจำที่มาทาน ก็คือคุณป้าเปิดมานานแล้วนะ เป็นหลายสิบปีแล้วอะค่ะ ป้าอยู่มานานแล้ว แล้วก็ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยที่มาทาน ก็คือถ้าเกิดขับรถมาก็คือมาจอดซอยข้างๆ แล้วก็เดินย้อนออกมา เหมือนเมื่อสักครู่ที่เรามาค่ะ แล้วก็มาทานได้เลย เมื่อกี้เดินเดินมา พอพอเจอป้ายรถเมล์ปุ๊บแล้วเห็นร้าน เดินเข้ามาตกใจอุ้ยอุ้ย มีร้านแบบนี้ด้วยเหรอ เออ แล้วก็เลยพอเดินเข้ามาเออหลุดเข้ามาเป็นบ้านสวนเลย ที่สำคัญนะก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วย รสชาติดีก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ใช่
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ มีข้าวขาหมูด้วย มีครบหมด แต่แนะนำเลยนะใครมานี่ เส้นปลาต้มยำทานให้ได้
ยอด
สุดยอด recommend สมชื่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำย้อนยุค ย้อนยุคจริง ๆ อร่อย อร่อยมาก ดูสิ นี่ อารมณ์เหมือนมาบ้านสวน กินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านสวน แต่อยู่หลังป้ายรถเมล์ <laughs> เป็นไง กิน โอ้โห จะแป๊บเดียวหยกจะหมดจานแล้วอะ <laughs> ให้ชิม ให้ชิม
อืม
เราจะหาว่าโม้ เราจะหาว่าโม้ เป็นไง เป็นไง โอ้ยมีเสียงนกด้วย เป็นไง
อืม
อร่อยไหม อร่อย แล้วก็มัน
หอมถั่วหอมมะนาวมาก
ใช่ มันมันแบบ คือ คือเขาใส่ถั่วมาให้จุกๆเลยอะ แล้วก็มันมันมากเลย
อย่างอร่อย
ใช่
ง่าย
อย่างอร่อยเป็นไงนะอย่างอร่อย <laughs> เส้นปลาก็นุ่มเนาะ นุ่มมาก
นุ่มมาก
แนะนำเลยใครมาต้องกินเส้นปลา
แนะนำจริง
ใช่
ต้องสั่ง
สั่ง
ต้องสั่งเท่านั้น
ใช่ ต้องสั่งเท่านั้น เส้นปลาต้มยำ หรือเส้นปลาเย็นตาโฟ ต้มยำ แห้งน้ำได้หมด เพราะเขาเด็ดมาก ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ย้อนยุคค่ะ ย้อนยุคจริงอ่ะ แต่เขาย้อนยุคจริงนะ ไม่เคยกินต้มยำที่ให้ถั่วจุกๆ
กันจะกิน
แล้วก็มันๆ แล้วแบบรสชาติได้แบบแซ่บขนาดนี้ โอ้ยชอบ ดีนะมีคนแนะนำให้เรามา มาตามคำแนะนำ ใครอยากให้ใครอยากให้ไปทานที่ไหนแนะนำในคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เผื่อเผื่อบางทีร้านไหนที่เรายังไม่เคยไปเราก็อยากลองไปทานการแชร์รสชาติให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ร้านเขาอยู่ทุกวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวแต่ละจานจะขึ้นราคาไว้ให้ว่าแต่ละจานราคาเท่าไหร่ เห็นไหมไม่วางเลยมาให้ชิมนิดเดียวไม่วางเลย <laughs> อืมเป็นไง ไปต่อที่ข้าวขาหมู อร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ เป็นไงบ้าง น้ำส้มมันไง
นุ่มค่ะ
ไม่ว่าอันนี้อร่อย หมูนุ่มผักดองใช่ผักดอง
หอมมากผักดองอ่ะ
ถูก
หอมมาก
ต้นหอมเลยอีกหนึ่งร้านที่ เวลาถ้ามาลำลูกกา ต้องแวะ ต้องแวะชิม ฝากไว้ฝากไว้อีกหนึ่งร้านโปรด
ใช่
ใครจะไปไหว้พระเส้นนี้มีที่ไหว้พระเยอะนะ ใครมาจากนู่นอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะทางเส้นพหลโยธินอ่ะ เมื่อกี้เรามาจากธัญบุรี รังสิตธัญบุรีตรงกาแฟพันธ์ไทยประมาณคลองสี่ ก็เข้าเวลามาก็เลียบ เลียบเข้าขนานทางด่วนทางด่วนมอเตอร์เวย์อะค่ะแล้วก็เลี้ยวเข้าลำลูกกาผ่านบิ๊กซีมา บิ๊กซีอยู่คลองห้าผ่านบิ๊กซีมานี้ประมาณคลองหกผ่านมาหน่อยเดียวจะเห็นป้ายรถเมล์สังเกตชัดๆเลยป้ายป้ายรถเมล์จะสีเหลือง แล้วก็ อ่าเลยป้ายรถเมล์ไปหน่อยถ้ารถมาก็เลี้ยวเข้าไปจอดรถจะมีลานกว้างๆอ่ะจอดจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเดินย้อนกลับมาอีกนิดนึง ก็เข้ามาทานได้ อร่อยจริง เดี๋ยวถ้าเกิดใครมาเส้นตรงๆของลำลูกกาจะไปไหว้พระแถวแถววัดดอนใหญ่ผ่านเส้นนี้ก็แวะได้นะ แวะแวะชิมก่อนได้เลยอร่อยจริงแนะนำแต่ร้านเขาหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ อืม
ต้องมาที่เนี่ยต้องลองสักครั้ง
อืม ต้องลองใช่ เอาจริงๆอ่ะ ขับรถมาเที่ยวโซนเนี้ยแวะมากินโดยตรงก็ไม่ผิดหวัง
ใช่อร่อยมาก
ไม่ผิดหวังจริง ต้มยำย้อนยุคแบบ สมจริงๆอ่ะสมชื่อย้อนยุคจริงหาทานยากนะ เอาจริงๆอ่ะหาทานยากมากเลยรสชาติแบบนี้ Oh my god. ดั้งเดิมมากย้อนยุคสุดๆ อร่อย อร่อยเนาะ แล้วก็แถมบรรยากาศร้านดีด้วย
อืม
อืม ใหม่ค่ะ ไป อิ่มเรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคใช่ นี่ไงหลังป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์อยู่นี่ อร่อยจริงนะ เด็ด เด็ดมากสะใจ ใครมาเส้นลำลูกกาแวะมาได้นะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคค่ะ หลังป้ายรถเมล์ร้านลับๆที่อยู่อยู่หลังป้ายรถเมล์ ค่ะ วันนี้กลับก่อนเนาะ ไปทำงานต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ช่อง S Normal สองสอง บาย